อะไรที่ใหม่ล่าสุดเนี่ย ทางเขาเลย
ทีนี้วันหยุดก็จะได้ไม่ต้องออกไปตีกอล์ฟ
จะอาบให้กันทั้งวันเลย คอยดู
จะปลุกให้ตื่นด้วยกาแฟดำทุกเช้า
ใส่ใจกันขนาดเนี้ย
จ่ายด้วยเงินสดหรือบัตรเครดิตดีคะ
ด้วยบัตรเครดิต โฮมโปร วีซ่า แพลทินัมลดทันที สามเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่บาทแรก พร้อมผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ เดือนทั้งร้าน
เดี๋ยวนะ ทำไมเปลี่ยนไป
อ้อลืมบอกไป วันนี้บัตรเครดิต โฮมโปร วีซ่า แพลทินัมเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ สิทธิประโยชน์เยอะกว่าเดิม
ดีเนาะ งั้นก็จ่ายสิคะ
บัตรเครดิต โฮมโปร วีซ่า แพลทินัมเวลาผ่านไปใส่ใจกว่าที่เคย